misoya จะมาทำกับข้าวให้น้องชายกิน
อื
ซึ่งเมนูวันนี้ก็เป็น
ม
กุ้งผัดกะปิใส่สตอนะคะท่านผู้ชม อันนี้misoya ตำกระเทียมกับพริกขี้หนูสวนแล้วก็กะปิไว้แล้วนะ อันนี้คือ เครื่องแกงของmisoyaในวันนี้ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ผัดให้หอมๆ
อือหือ
โอเค หอมได้ที่แล้วค่ะ misoya จะใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งอันนี้misoyaทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไฟแรงไหม จะรอกินสตอเบิร์ด
ใส่สตอลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ โอ้ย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  <laughs> misoya จะใส่อันนี้ผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสไปหนึ่งช้อน
อืม
ค่ะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง
อื
ไม่ต้องใส่เยอะ
ม
ใส่รสดี โอ้ นิดหน่อย misoya จะใส่ ซอสหอยนางรมไปนิดนึง เพื่อความนัว นี่ จะชิมดู สุดยอด กุ้งผัดสตอใส่กะปิของmisoyaค่ะ นี่น่ากินไหมคะ ใส่จานกันเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ลืม
จะรั่ว
พริกโดด โอเค โดดแค่นี้พอ โอ้ น้ำเยอะเอาไว้คลุกข้าว โอ้ ค่ะ แซ่บๆกันเลย นี่ เอาหางกุ้งออก มาค่ะลุยค่ะ อืม เยี่ยมอร่อย ไปค่ะ บ๊ายบาย